สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆท่านที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ค่ะ ท่านหนึ่งสอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะ ท่านเกิดวันที่ 5 มิถุนายน 2508 5 มิถุนายน 2508 ท่านบอกว่าสามารถขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้หรือยังค่ะ แล้วจะลงในช่วงไหนนะคะ ค่ะ 5 มิถุนายน 2508 ค่ะ ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วในช่วงนี้ ในช่วงนี้ค่ะ วันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ 1 มกราคม 2567 นะจ๊ะ ค่ะ ท้องถิ่นทุกแห่งค่ะ ท้องถิ่นทุกแห่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตค่ะ ก็เปิดให้มีการลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดวันที่ 5 มิถุนายน 2508 ค่ะ ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วนะจ๊ะ ไปที่ไหน ไปที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ท่านลงทะเบียนในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็คือปีงบประมาณ 2567 ปีงบประมาณ 2567 เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 อันนี้ก็คือท่านลงทะเบียนในช่วงนี้ ก็คือในช่วงปีงบประมาณ 2567 เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2568 ปีงบประมาณ 2561 เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 อันนี้คือปีงบประมาณ 2568 เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดวันที่ 5 มิถุนายน 2508 ท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยในปีงบประมาณ 2567 ก็คือในช่วงนี้นะคะ ค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2568 ได้รับในช่วงไหน ท่านจะได้รับหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 5 มิถุนายน 2568 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2568 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา ท่านเกิดวันที่ 5 มิถุนายน 2508 ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ซึ่งเป็นชื่อบัญชีของท่านเองนะจ๊ะ เป็นบัญชีของผู้มีสิทธิ์ได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่บัญชีมีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนนะจ๊ะ บัญชีที่ท่านใช้ปัจจุบัน ถึงคราวที่กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับท่านในช่วงที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินได้สำเร็จนะจ๊ะ ค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับเลขที่บัญชี หน้าสมุดบัญชีต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยมา ค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะ ผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ